มาอยู่ในเกม Dog Pet Combat นะครับ ในมือถือกันอีกเช่นเคย มา อ่ะ มา อีกคืนวันหนึ่ง เอา W ชิบหาย โอเค กูต้องเริ่มใหม่ เฮ้ย กด D หรือว่า ได้ไหนยิงอะ เดี๋ยวไว้เอามันอยู่ เอามา อร่อยจนปากแซบ คืออะไร ส้น ไม่ใช่ส้นดิ ไม่ใช่ส้น แกะ เอาแม่งให้ตาย โอเค ได้อยู่ โอเค กด A X คืออะไรวะ ลืมแล้ว เหรอ สัตว์ใครตก กด A ทำได้ เออ ช่วยชิมา ช่วยชิมา ช่วย ซวย เออ ซวยชิบหายเลยกู นี่ เออ แฮมเบอร์เกอร์ เอาไหม ชาน โอ้ย ไอ้ นี่ เออ นี่ ไม่ลด ไม่โล เกือบโดน เออ เกือบโดน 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 นี่ AP นี่หว่า เพิ่งสังเกต ไหน เออ ใจเย็น โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาปืนมา เอาปืน ปืนกูไม่ใช่ปืนมึงเว้ย เอ้ย ไหนเอ้ย โอ้ย เกือบตาย เอ้ย จะตาย จะตายอะไร เพิ่งเริ่มต้น แน่ แน่ เอ้ย ไหน หลบได้ เกมนี้ต้องใช้เน็ตได้ ต่อย ไหน ตาย ตาย เออ ใจเย็น ไหน เอาปืนมา เด้อ ก็ได้ ก็ได้ ไม่กลัวก็ได้เว้ย เอ้ย เอ้ย เกือบโดน เออ มันชิวๆ ไหน
ตีเราไม่รู้ว่ามันเอาอะไรนะ โทรศัพท์หรือว่าโทรศัพท์เอาไว้นี่ ไอ้ตีอะไรอยู่ใครไปมันก็ตก
อ๋อ ไอ้ตั๊กพอมึง
เอ้ย
อะไรนะ
ยิงชูกี้ก่อน ขอบคุณชูกี้ เอ้ย นายอาจจะเป็นฮีโร่ก็ได้นะ ฮีโร่เฮียแล้วกูจะเข้ามึง เอ้ย แหม หลบได้ ด็อกแบทคอมแบท รู้จัก รู้จักหรือ ผมตายกี่ครั้งวะ เมื่อกี้ผมตายยังวะ เอ้ย นี่ หลบได้ ไหนเอ้ย ปืนหมดไม่บอก นี่ไง โดนต่อยปืนกระเด็นแล้วก็ตายอยู่ตรงนี้ เอ้ย ปืนนี้ดี ปืนนี้ดี เอามา ไหน กวนหน่อยไม่ได้เลยเหรอ ขโมยปืนหน่อยไม่ได้เลยเหรอ ทำไม โอ้ เชี่ย ปืนหมดแล้ว โอ๊ย ไหน ไหน ยิงแม่ง เฮ้ย ปืนนี้ ลูกซองเนี่ยจะดี โอ้ ไหน ไหน เอ้ย ปืนนั่นดี ไหน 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 เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ไป เอ้ย ใจเย็น คุณ จะได้อยู่แล้วเนี่ย ขอบคุณบ้าเลย
แหม ถีบไปนู่นเลย
แน่ ยิง ยิง โอ๊ย กดดี โบ ชิกกี้เป็นปีศาจเดอะเหมียวเนี่ย เอ้ย ชิกกี้มาจากอะไรเนี่ย แล้วไปคอมแบทเดือแมววะ เอ้ย ตีหลบได้ ด็อกแบบคอมแบท โอ้ย โอ้ย เออ ปืนนั่นดี ปืนนั่นดี ไหนเอ้ย ไหนเอ้ย กระโดด ต้องไปคอมแบท แฮง เอ็กซ์แลน โอ้ย กระโดดไม่ทัน นี่ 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 นี่เอ้ย อู้ เหลือแปดแล้ว นี่
ไอ้กัด
นี่เอ้ย
ไปช่วยแม่ไป ยายไป
โอ้ นี่ ยิง ยิง
ช่วยเลยด้วย
โอ้ และอีกไม่กี่วันและผมจะตายให้ได้เลย นี่ ให้ผมตายให้ได้เลย โอ้ย รำคาญ โคตรรำคาญเลยชูกี้ ไหนบอกว่าเป็นนักแสดงตลอดกาลไง ไหนบอกว่า โอ้โห ดีๆ นะ อุ้ยเลือดเลยฮะ ตายตายผมตาย
ไปที่ลิฟต์ได้เหรอ
เพราะว่าผมโปรไง
ไอ้โกเข้าไปเซ่
ทวิกกี้ ไอ้
โอ้โห
ช่วยหาแค่เนี้ย
แม่
ไปใหญ่ไปใหญ่
เฮียน
ไปเถอะมันไม่ล้มขนาดนั้นหรอก
ชิบหาย
ว่ามั้ง
ตอนนี้ยากที่สุดแล้ว
ไปไกลๆเรื่องยุ่งบาดมือ
เอ้ย โอ้ยชิคกี้ ใจเย็น
ทริกกี้จะเย็นไหม
ใจเย็นใจ
แม่ขายกูก่อนนะ
ปืนนี้ดี
เอาขันมา
อ๋อเพิ่งสังเกต โอ้ย รู้ได้ไง จะตายแล้ว เฮ้ยอีกเดียวจะตาย อีจุก นี่ ไม่มีปืนเอาปืนมา โอ้ย
เอาเครื่องเก็บ
SP หมด
SP หมด
เอาเก็บดี
SPD หมด
เฮ้ยดิเก็บ
ดูดีๆ
นี่ยิงแม่งโอ้ย
มึงทำมือแม่ไอ้สัตว์นี่
ไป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 เก็บไปไป
นี่คืออะไรปืนพก ชิบหายแล้วปืนมีแค่8นัด โอ้ ชอบตอนที่มันทุบอะ จะได้เห็นนั่นง่ายดีเอ้ย โอ๊ย รำคาญ นี่อ๋อ ถ้าต่อยถึง3 ครั้งแล้วเขาจะปล่อยหลบ เขาจะปล่อยพลังออกมา
ลาดด้วยนะ
ก็จะได้คุณสังเกตนี่ แต่ตรงนี้ก็ ครบ4 ครั้ง เขาจะละ นี่ เดี๋ยวโอ้ย นี่ เกลียดตอนที่มัน พ่นไฟ นี่ โอ้ย ชิบหายแล้วปืนหมดเอาปืนมาเอาโอ้ ไอ้ลูกน้องชื่อกี้นี่แล้วรำคาญ เอ้ย ยิงแป๊บนึง ไอ้ลูกน้องมัน นี่หลบได้หลบตัว นี่ โอ้ย ลืมไป เราต้องหลบ โอ้ย ชิคกี้รู้ได้ไง นึกก่อน ขอบคุณชิคกี้ ขอบคุณ ขอบคุณดึก ขอบคุณนายจริงๆนะชุย ใจเย็นชุกี้ เราคุยกันได้โอ้เราคุยกันได้เพื่อน ได้กากกับฉันไปนิดนึงเราคุยกันได้ เราคุยกันได้เว้ย ใจเย็นเพื่อนเราคุยกันได้ เกือบโดน เอ้ย นี่ โอ้ยปืน กูหมดเอามา นี่ ยิงแม่งเอ้ย ตั้งแต่เขาแปด นี่ ฉันก็ได้เอาลูกน้องมึงออกไปดี เกลียดลูกน้อง เชี่ย เอ้ยนี่เอ้ย มึงจะลืมกู คือกูตกไหนวะ เออแล้วก็ยิงโอ้ยยิงไม่ทัน โอเค โอ้ย รู้ได้ไง นี่ หลบได้เว้ย โอ้ รู้ได้ไง เกือบโดน เอ้ย ใจเย็น ผมกลัวแล้ว ผมเริ่มขนลุกแล้ว เอ้ย โอ้โหจะตายจะตาย ผมจะตายอยู่แล้ว โอ้ย ชิบชิบ โอ้ งั้น โอ้ย ผมเล่นเกมนี้ได้กากมาก ผมเล่นเกมนี้ได้กากมาก นี่โอ้ยเกือบโดน เอ้ย
ถ้ากูพูดเลยกูจะฟังนะจะตอบน้ำ
เอ้ย เอ้ยเกือบโดน เออ เล่นเกมนี้ได้ห่วยมาก อ่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะ